Morning ค่ะ เราก็กำลังวางแผนกันอยู่นะคะว่าเราจะ ผ่านเส้นไหนนะคะ ก็น่าจะผ่านจาก อตอนนี้อยู่ตรังแล้วนะก็น่าจะขึ้นทางกระบี่นะคะ แล้วก็ค่อยกลับไปชุมพรเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไง ออกเดินทางแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากกันค่ะ ค่ะแล้วหาดนี้นะคะก็เคยเป็นสถานที่นะคะที่เคยมีคลื่นยักษ์สึนามินะคะ เมื่อปี สองพันสี่ นะคะ ก็ระดับน้ำประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าเขาก็มีการ educate นะคะว่าถ้าสมมติว่า มีป้ายเขียนบอกเลย สมมติว่าถ้าเกิดมีสึนามิอีกนะคะ เขาก็จะมี แผนที่ให้วิ่งไปตรงไหนตรงไหนนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศชายหาดตอนเช้านะคะ น้ำขึ้นมาสูงมาก ตอนแรกเราเขียนแอบเขียนชื่อช่อง CHOCOCANDY ไว้ที่ทรายนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็โดนน้ำพัดลงไปหมดแล้วเนาะ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่น่าพัดนะ ไม่น่าขึ้นมาสูงขนาดนี้ แต่ว่าน้ำสูงจริงค่ะ ทะเลก็สวยมากตรงนี้
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราวางแผนเส้นทางกันเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางกันเลยจ้า เราก็วิ่งตามกันมานะคะ ที่ถนนเลียบชายหาดเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเส้นหลักนะคะ แล้วก็ไปกันที่กระบี่เลยค่ะ และเราก็เลี้ยวกันออกมาจนถึงถนนเส้นหลักกันแล้วนะคะสำหรับ agenda วันนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆไปนะคะ วันนี้จะไม่เร่งรีบอะไร ส่วนระยะทางนะคะ จากตรงนี้ไปจนถึงเขาทองฮิลส์ที่เราจะไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่สำหรับถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆค่ะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรประมาณนั้น และเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ เราก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกระบี่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็หมายความว่าอีกไม่นานนะคะ เราก็จะถึงร้านอาหารคาเฟ่ของเรากันแล้ว เพื่อนที่ขับรถมากับเรานะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาก็รีบซิ่งนะคะ ไปจองโต๊ะไว้ให้เรากันก่อนนะคะ เพราะว่าพอเที่ยงคนน่าจะเยอะเนาะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงเขาทองฮิลคาเฟ่นะคะ นี่ให้ดูวิวข้างหลังสวยมาก เป็นทะเลแล้ว แล้วก็มีแบบเขาๆนะคะ เราก็จะมากินข้าวแล้วก็ ดื่มกาแฟกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราต้องขึ้นรถแบบนี้ไปนะ เห็นไหมข้างหลัง เขาให้จอดรถข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีรถพาขึ้นไปอย่างนี้ เราก็นั่งสองแถวกันขึ้นไปข้างบนนะคะ
ขึ้นไปแล้ว พอลงจากรถนะคะ เราก็ต้องเดินต่อมาอีกนิดนึง เราก็จะเจอวิวแบบนี้เลย
สวยงาม
ใช่
ก็ถ่ายรูปคู่กับป้ายสักหนึ่งรูปนะคะ พอเป็นพิธี
เราก็ลงมานั่งกินนะคะ ข้างล่างก็จะมีห้องแอร์นะคะ ดีมากเลยเพื่อนมาจองให้ก่อนนะคะ นี่ แล้วถ้าเลือกที่นั่งตรงนี้ก็จะได้วิวตรงนี้สวยๆเลย เราก็จะมานั่งบาร์ตรงนี้กันนะคะ เราก็สั่งเป็นคาโบนาร่านะคะ
แล้วก็มองขึ้นไปวิวสวยมาก
นี่นะคะ คาโบนาร่าของเราที่สั่งเหมือนกัน
แล้วก็
ม้วนก่อน
มันมันมันแบบฝรั่ง
นี่หนึ่งสองสาม อืม
อืม อืม
เป็นไง
มันไม่เลี่ยนนะคะ
อืม
แล้วก็อร่อย
โอเค ละมันต่อก่อนใช่ไหม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่ชุมพรต่อนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะไปพักที่โรงแรมชุมพร แต่ว่าระหว่างทางที่มาเนี่ยฝนตกตลอดเลยค่ะ แล้วเราก็ ตกแล้วเราก็เป่าจนแห้งแล้ว แล้วมันก็ตกใหม่อีกทีนะคะ เราก็เลยจอดพักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะคะ นี่มาแวะเติมน้ำมันแล้วก็เราทำเพื่อนหายไปคันหนึ่งนะคะ ตอนฝนตกไม่รู้ว่านางอยู่ไหนนะคะ ก็เลยมาจอดรอกันตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะ มากันครบแล้วค่ะ เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ เราก็กลัวว่าฝนจะตกลงมาอีกไหมนะคะ เปียกทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ชุมพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระยะทางจากเขาทองฮิวที่เราขี่กันมานะคะ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ หรือว่าใช้เวลาประมาณเกือบ หก ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงแรม The Beach Resort and Residence นะคะ ครบเรียบร้อยทุกคันนะคะ เราก็จะพักกันที่นี่ค่ะ
แทนแทนแล้วตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ หลังจากที่ขี่รถมา
หกชั่วโมง
เท่าไหร่นะ กี่กิโลนะสามเกือบสามร้อยกิโลนะคะ โดยที่ไม่ได้พักเลยนะคะ
หกชั่วโมง
อ๋อหกชั่วโมงตั้งแต่ตั้งแต่จุดนู้นไงลูก แล้วเราก็หยุดพักมาแล้วเราก็อีกสองร้อยกิโลเมตรที่หลังเราก็คือไม่พักเลยนะคะ
ก็สามสอง ชั่วโมงสองชั่วโมง
<laughs> โอเค นี่ค่ะเราก็เข้ามาในห้องน้ำเอ้ยในห้องนอนของเราในโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ จะเป็นโซนอาบน้ำเป็นฝักบัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็โถส้วม มีแชมพู มีเอ่อสบู่ให้นะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สีขาว สไตล์มินิมอล หลังประตูไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นแอร์ตัวใหญ่ตัวใหม่เลย เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะมีทีวีค่ะ แล้วก็มีที่เป่าผมนะคะ เราก็จะมาเปิด CHOCOCANDY <laughs> เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกทิชชู่แล้วก็พวกเอ่อตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเราเตียงใหญ่เบ้อเร่อเลยน่าจะประมาณหกฟุตได้นะคะ เสร็จปุ๊บไฮไลท์ของเราแทนแทนอ๋อเปิดไม่ได้ เขาบอกว่าเป็น sea view นะคะทุกห้อง แต่ตอนนี้มันไม่เห็นอะไรแล้วเห็นแต่เรา โอเค เดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่
สำหรับคืนนี้นะคะ กวาดก็ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กวาดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ